สวัสดีคุณผู้ชมครับผม มาต่ออีกรอบนะสำหรับอุลตร้าแมน ตอนนี้พลังจี๊กรอยัลของผมก็มีเยอะแล้วนะครับนะ เท่าไหร่วะ หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนอ๋อ281,415นะครับ <laughs> ขออภัยที่ต้อง มาเล่นของอันนี้ต่อเลยนะครับนะ เราสู้กับ อะไรวะ มูฟูอิเดะเคสักอย่างนั่นแหละ แต่เราสู้มันไม่ได้ แต่ว่ารอบนี้เราจะสู้ได้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะ พูดง่ายๆ ขี้เกียจฟาร์มแล้ว <laughs> มาดวลเลย เคฮิอะไรวะฟูฮิเกะเคอยู่ที่โอกินาวะเราจะไปหาเขากัน อุลตร้าแมนจี๊กวันนี้เราจะต้อง อะไรวะ ปิดฉากปิดบัญชี ท่านจุด โอ้ผมไปอ่านแม่ง <laughs> คุณผู้ชม stop อ่านเองอะนะ ไม่อ่านแล้ว ไม่ทันอะอ่านไม่ทันอะ สวัสดี กากี้กุยกี้กี้กีกี้คุง กีกี้คุงเพชรต้อนคุงสวัสดี นี่ไง เสียงพลังทีก้า ฮ่าฮ่าเฮ้ย ตัวนี้แหละ ตัวนี้แหละ นี่ตายหง ตายหง เห็นพลังของพี่หรือยัง รอยัลเมกาโอ้โห เลดคิง เจอนี่หน่อย พลังของจริง จัดว่าแจ่ม เชี่ยเซตตอนก็มา มากระทั่งตำบลนะไอเวนเอ้ย ไอด่านสู้กับฟู มูฟูอิเดะเคนี่มันยากยังวะ ไอเวน เซตตอนแม่งแห่มาเต็มอะซามูไรก็มาทุกตัว ตัวเทพๆนี่มึงเอามาลงด่านเดียวเลยนะ มึงไปใส่ด่านอื่นมากกันเบน ใส่แม่งด่านเดียวอะ อีเล็กสตอน อีเล็กเอ้ยชั่วพ่องตายมึง อุลตร้าแคปซูล คอสมอสฮิคาริ อควาสแมชเชอร์ อุลตร้าแคปซูล เบมตา เซตตอน อะไรก็ไม่รู้ <laughs> เฮ้ยต่อนี้ละ รอยัลจีก บีมต่อนี้ละบิกาจู ไฟฟ้าแฟนโบ แล้วก็โดนลบ แล้วก็โดนลบ ไปลูกไปลูก มึงจะยืนเฉยๆ สวนกลับ สวนกลับ แล้วก็ถอย แล้วก็ถอย โดดลบ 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 สวย รอยัลคิง ลบ สวย เจ๋งครับพี่ มันใช้ท่านี้แล้วก็สวนกลับ เอ้ยเอ้ยเอ้ย รอยัลจิก มาดิ มาดิ ใจเย็น ใจเย็น เราไม่รีบ เราไม่รีบ นั่นแหละ นั่นแหละ แล้วก็สวนด้วย ไฟฟ้าบิกาจู โอ้ เอ้า วิ่งไปหามันหายอ่ะ ขออภัย ขออภัย ผมต้องใช้สมาธิ ปฏิชัญญะนิดนึง รอยอเอ็นเดีย โอ้ยเหี้ยมาแล้วท่านี้ ท่าที่กูเกลียดที่สุดในจักรวาล เราต้องตีเกาะมันนะครับแม่งตีเกาะก็ตียากๆไอเวน ผมว่ามาเล่นยากสุดแล้ว ผมว่าไอไฮเปอร์เฟตตอนมันเล่นยากสุดแล้วนะครับ ดูท่ามันดิ มันเกรียนมันเกรียนอ่ะผมว่าง่ายๆมันเกรียน โคตรเกรียน ไอ้ท่าเกาะมันนี่แม่งตีเกาะโคตรยากอ่ะถ้าพลังไม่พอนี่ชิบหายเลย อ้าวกูพูดมากกูตายเนี่ย โอ้ยเหี้ยเอ้ยพ่อมึงตาย เอามึงไม่ให้กูลุกเลยอ่ะ แม่งได้เทียวใหญ่อ่ะ โอ้ใจเย็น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  ใช้ท่าบิกาจูทีแม่งเกือบตายกู อุลตร้าแคปซูลก็หมดแล้วอ่ะไม่ใช่อะไร ไม่กล้าเสี่ยงเลยเว้ย โอ้โหเหี้ยปล่อยแม้กระทั่งเลเซอร์ โอ้รอย่อรอย่อ โอ้ ยากจังวะ ใครออกแบบเกมเนี่ย ทำให้มันง่ายๆหน่อยพี่ผมไม่ชอบแบบนี้เลยเฮ้ยเหี้ยเหี้ย นั่นไงกูว่าละ เฮ้ยกูใช้รอย่อเลยไม่สนใจละ ใครออกแบบเกม เห็นใจคนเล่นหน่อย <laughs> มึงทำให้มันง่ายๆหน่อยเฮ้ย เอาดิครับมึงเอาดิครับรอบนี้ โอ้ยกูตาย เชี่ยแล้วกรุ๊ปกรุ๊ปกรุ๊ป ความหวังของหมู่บ้าน <laughs> ความหวังของหมู่บ้านเอ้ยเชี่ยเชี่ยโอ้ยเชี่ยเอ้ย ไอ้ต้นแม่งโคตรเกลียดอะท่าแม่งแต่ละท่า กูตีกูมึงไม่เป็นอะไรไง พอมึงตีกูแล้วกูเป็นไงอะไรวะเนี่ย เฮ้ยเพื่อนเอ๋ เราก็รู้จักกันมานานนะไอ้ต้น ใจเย็นๆก่อนไอ้เวนอย่าตีกู ลูปโคลิง ชา เฮ้ยเชี่ย อุ้ย มึงทำอะไรกูอยากรู้อ่ะ ใจเย็นๆ เพื่อนรักใจเย็น กูบอกว่าใจเย็นๆเอ๊ะ กู ต่อนี้แหละ นี่ ต่อยใครต่อยใครต่อยใครเร็วๆ ต่อยใครมาเร็วๆ โทรศัพท์กูจะพังแล้วนี่ไงเวน เซตควายเอ้ยเซตหมาเซตเหี้ย ตายยากตายเย็นนักวะ ตอนนี้ละสวนด้วยกรูปบัสเตอร์ อุ้ยเฮียเฮียโอ้เกือบตาย กรูโพลิง เฮ้ยเฮ้ย อุ้ยกูเกือบตายเฮีย ใจเย็นๆใจเย็นๆสมาธิ สนับสนุนโดยสมาธิ <laughs> กูโพลิง ดับเบิลเอสตรีมเป็นไงล่ะ อย่าห้าว ดูสิ ริคุอยู่นั่นให้ตายเถอะอุลตร้าแมนจิ๊กทำไมฉันไม่สามารถเอาชนะนายได้ เฮ้ย คิดว่าจะเอาชนะลูกชายของฉันได้จริงๆจริงๆท่านเบเลียว ภารกิจของเจ้าจบลงแล้วบินหนีไป เห็นนั่นไหมท่านเบเลียวฟื้นคืนชีพแล้ว ฉันคิดไม่ถึงเลยว่าเบเลียวจะกลับมา และฉันจะต้องช่วย เคฮิฟุยเดเคไว้จริงๆ สิ่งต่อไปก็ต้องเผชิญหน้าคือ <laughs> ฟิวชั่นแคปซูลปลดปล่อยเอเลี่ยนเอ็มเพอเรอร์ ลาคูยีเอล stop อ่านเองเลย ผมกำลังพูด โฆษณามันแทรก คุณภาพไอเวน <laughs> ด่านต่อไป ไหวหรือเปล่า300,000 ไม่ไหวก็ต้องไหววะ มาเลย อุลตร้าแมนซีโร่ ไม่คิดว่าแกจะฟื้นคืนชีพกลับมาได้เบเลียวฉันและจี๊กจะไม่ยอมให้แกทำร้าย นครแห่งแสงอุลตร้าแมนจี๊กถ้าข้าดูดกลืน อะไรวะ หลังของลูกชายข้าได้ เพราะแกยังต้องการทำตัวเป็นพ่อยังเร็วไป20,000 ปีอุลตร้าแมนจี๊กเจ้าเป็นแค่ตัวทดลองข้าเป็นพ่อของเจ้า เจ้าจะไม่เอาฉันจะเอาชนะแกให้ได้ฉันจะไม่ยอมแพ้ stop อ่านเองเลยนะครับนะ ไม่ต้องรอผมอ่านหรอก <laughs> มาแล้ว อุ้ยเหี้ยอะไรวะ เลือดแม่ง200ไอเวนไอ700 700 200บ้านมึงดิ200 200ก็ง่ายดิไอเวนเอ้ย เหี้ยอุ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 ้ย เฮ้ยอุ้ยเหี้ย เฮ้ย เฮ้ยอุ้ยอุ้ยเวนเอ้ย โอ้ยไอเวนใจเย็นๆใจเย็นๆมึงรีบไปไหนเนี่ยเฮ้ยโอ้ยเสียวเสียว โคตรเสียวเลย เฮ้ยอุ้ย ฮึบอุ้ย ฮันเดอร์เฟรกี้ ไม่เป็นเหี้ยอะไรเลย อุ้ย มาดิมาดิ มาดิ ฮึบอุ้ย บิกาจูไฟฟ้าแสนโวลต์ บิกาจู อุ้ยไอเวน อุ้ย ต้องเล่นแบบนี้นะครับ ไม่เล่นแบบนี้มึงตายบอกแค่นี้แหละ มึงดูแต่ละท่ามันดิ ฟาดหัวกระบาลตายเอาจริง ฟาดทีขี้แตกบอกเลย อุ้ย รอย่อจิ๊ก อุ้ยเฮียโดนจนได้ เอาอะไรของมันวะ อุ้ย อุ้ย ถ้าปิกาจูไฟฟ้าแสนโวนี่ ใช้กับมันไม่ได้เลยอ่ะมันจะมาตีเราแล้วก็ต้องรีบโดดนะครับ ผมตีเบาจังวะ แม่งกว่ามันจะตายซาดหน้าแล้วมั้งเนี่ย หุย โอ้ย ใจเย็นเบเลียว เบเลียวอัโทเชีย อัโทเชีย ไออัโทเชีย อัโทเชีย มึงมาเลยอัโทเชียไอเชีย นี่ไงมึงเป็นทำหาอะไรของมึง ไม่ได้แดกครับพี่ไม่ได้แดก โง่มึงอ่ะ ฟันลมไปวันๆ <laughs> ถ้ากูไปอ่อนข้อให้มึงก็ฟันลมต่อไป มันเลยเราต้องอ่อนข้อให้ มันเลยเราต้องอ่อนข้อนะ <laughs> อุ้ยเฮีย อุ้ยไม่น่าพูดเลยไม่น่าพูดเฮียอะไรเลย อุลตร้าแคปซูล อควาชแมชเชอร์ อุลตร้าแคปซูล หนังหมา <laughs> ไม่เกี่ยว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 กับหนังหมานะ เอ้ย โอ้ยใจเย็นๆดิใจเย็นๆใจเย็นๆ สวัสดีเบเลียว อุ้ยใจเย็นๆพี่เอ๋ย ค่อยๆพูดค่อยๆจา มึงจะรีบไปทำเฮียอะไร รอยัลเบก้ารอยัลคิว อุ้ยเฮีย โอ้ยมันเอาจริงว่ะเฮ้ยตัวนี้แหละ มึงทำเฮียอะไรอยู่ อุ้ย หนังชีวิต หนังชีวิตกูบอกเลยสู้กับไอเบเลียวส้นตีนนี่ ไอเบเลียวส้นตีนอาโทเชียสไอเวนสู้แม่ง ปืย อย่าทำกูเลยอย่าทำกูเลย อย่าทำกูเลยอย่าทำกูเลย โดนทีมึงเลือดกระอักเลือดนะเมื่อกี้นี้ <laughs> โดนทีมึงกระอักเลือดน่ะ ไม่ได้แดกไอ้โง่ มาดิมาดิมาดิ หลบแบบดิจิทัล หลบแบบ มีกระจูสวนเลย โดดอุ้ยเฮียโดดไปหามันตายหาแล้วกูรอบนี้อุ้ยเฮีย โอ้ ถ้าปิกาจูกับรอยัลเอ็นนี่แม่งใช้ไม่ได้เลยใช้ไม่ได้ กับไอ้ท่าแทงทะลุลมน่ะ แทงจิ้วจิ้วน่ะไม่ได้เรื่องเลย ได้เรื่องไม่กี่ท่าท่าเดียวไปแหละ <laughs> ท่าเดียวแหละยอนสปาร์กิ้งที่เราใช้นี่แหละใช่ไหม ชื่อท่ามันอย่างนี้หรือเปล่าไม่รู้นะอันนี้กูมั่วนะอันนี้กูมั่ว เฮ้ยรอยอเอ็นตัวนี้แหละ มึงเสือกเดินมาพอดีพอก่อนพอก่อนหยุดหยุดหยุดมึงหยุดไอ้จิ๊กมึงหยุด อุ้ยเฮียเกือบตายกู กูบอกให้มึงหยุดเอ้ากูฟาดไปที่อื่นชิบหายแล้วเสียของไอ้เวนเอ้ย รอย่อจี๊ดกู หนังหมาเลย อุ้ยเฮียโดนเต็ม เฮ้ย 9,000 9,100 9,800 ใครมาขี่รถวะไอเวนเอ้ยตกใจหมด โอ้ย บิกาจูสวนได้อยู่สวนได้อยู่ใช่ไหมใช่ไหม สวนได้อยู่โอเค อุ้ยเฮีย โอ้ย โอ้ย เล่นทีเสียวทีเว้ย โอ้ย รอยอกจี๊ด โอ้ย ไม่ได้แดกกูบอกแล้วไม่ได้แดก หุ้ยเฮีย โอ้ย อุ้ยเฮียมันชิบหายแล้วชิบหายแล้ว มันเปลี่ยนท่าใหม่เว้ยไอ้เฮียใช้กรงเล็บใช้กรงเล็บ อุ้ยเอาดิเอาดิมึงทำเฮียอะไรทำเฮียอะไร ทำเฮียอะไรเบเลียว อุ้ยเฮีย หนังชีวิต โอ้ยเราย่อสปาร์กิ้งเลเจนด์ โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้ย มันใช้แล้วมันใช้แล้วเอาแล้วก็สวนบ้างแล้วก็สวนบ้าง แล้วก็สวนบ้าง โอ้ย โอ้ย เลกิ้งสปาร์กิ้ง โอ้โหมันใช้กรงเล็บมันใช้กรงเล็บ โอ้ย มันใช้กรงเล็บ ไม่ได้แดกขี้เกียจลองหาพ่อง นี่ไง อุ้ยตาย กูปกูป กูปโคลิง กูปโคลิง อุ้ยเฮียสปาร์กิ้งกรุ๊ป โอ้ยรอย่อกูตาย มึงเข้าไปหาลำแสงหาเหี้ยอะไร ไอเวน หุยกรงเล็บกรงเล็บกรุ๊ปโคลิง โอ้ย เบเลียวแม่ง เสร็จกู ลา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 ลังปัง โอ้ เอาดีเอาดี กรุ๊ปโคลิง กรุ๊ป double extreme กรุ๊ป double extreme ตั้งมั่วตั้งมั่ว อุ้ยเฮียเฮียมันใช้มึงใช้มากูก็ใช้กลับเอาดิ โอ้ยเฮียโดนเต็มๆนั่นคือกูว่าแล้ว ไม่ได้แดกพี่หรอกไอ้น้อง พี่เรียนมา อ๋อ กูโดนอะไรวะ <laughs> กูโดนอะไรเมื่อกี้นี้ โดนอะไรวะชิบหายแล้ว อุ้ย อุ้ย อุ้ยรูปโคลิง double extreme นี่ไง อุ้ย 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 มาดิมาดิไป อ๋อ รูปโคลิง double extreme มันใช้ท่าใหญ่แล้ว สวนด้วย Amazing Legion นี่ไงสวนด้วยท่าต่อไป แล้วก็โดดหนีมันหมาเอ้าอีเวนโดดหนีไม่ได้ชิบหายแล้วชิบหายแล้วเฮียเฮีย กุบกุบ กุบลูกอีนั่งหาแม่ง โอ้โอ้มันไม่ได้นอนมัน เฮ้ยเฮ้ยพ่องมาพ่องมา เอ้าไม่โดนเฮียอะไรเลยอีวีหนึ่งหนังชีวิต บีเลียว <laughs> ค่อยๆพูดค่อยๆจา <laughs> โอ้ เบเลียว ใจเย็นๆเราเคยซีกันอยู่ <laughs> เราเคยซีกันอยู่นะ นี่ไงซีกันในนรกไงไอเวน สวยปัดสะบั้นเบเลียว ต่อยไข่อาโทเชียส ต่อยไข่อาโทเชียส เสยไปหน้านี่ไง เปิดด้วยท่าใหญ่ อุ้ยเกือบโดนฟันเกือบโดนฟัน ใจเย็นใจเย็น อุ้ยมันใช่ท่าใหญ่ สวยด้วยท่าเล็กสวนด้วยท่าเล็กไม่ใช่สวย ใครมาขี่รถวะโอ้รำคาญนะเนี่ย โดนโดนโดน ขออภัยด้วยนะครับนะสำหรับเสียงรบกวนนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยขออภัยด้วยขออภัยด้วยนี่ไง กับคำหยาบด้วยกับคำหยาบด้วย สู้กับเบเลียวมันเลือดร้อนอ่ะเข้าใจไหมเออมันเลือดร้อน สวนอะไรสวนอะไร มาดิมาดิไปเลี้ยวไปเลี้ยว ฮะเจ๋งกับพี่ เจ๋งกับพี่ท่านี้แหละที่ต้องการ ฮ่า รูโพลิงดับเบิลเอ็กครีม อุ้ย สนับสนุนโดยความแข็งแกร่งที่แท้จริง ไม่ได้แดก รอยอจีกูมาแล้วมึงตายแน่รอบนี้กูบอกเลย ปิกาจูไฟฟ้าแสนโวลต์ เฮีย มาเลย อะไรมึงทำเฮียอะไรฮะ เราย่อไปกับสแวชนี่ไงทำอะไรทำอะไร อุลตร้าแคปซูล อะควาชแมชเชอร์ อุลตร้าแคปซูล อะไรกูไม่รู้อะไรกูไม่รู้ เจ๋งเจ๋ง สปาร์กิ้งมาด้วย อุ้ยเชี่ยไม่โดนเต็ม หุย ไม่ได้แดกพี่ล็อกไม่ได้แดกกูบอกแล้วไม่ได้แดกไม่ได้แดกมาดิมาดิ โอ้ย รอยัลแสงบังเกิด มาดิมาดิ โดดหลบแบบดิจิทัล รอยัลจิก รอยัลจิกนี่ไง เบเลียวแกคงเหนื่อยมากให้ทุกอย่างจบลงแค่นี้เถอะให้ตายสิฮ่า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  พวกเบเลียวสลายหายไปและ UTM อะไรวะการต่อสู้ของฉันจบลงแล้วเยี่ยมมากอุลตร้าแมนจิก เยี่ยมมากริคุนายทำได้ดีไอ้นายทำได้ริคุ คว้าชัยชนะ นั่นเป็นสิ่งที่ดีจริงๆเนื่องจากเบเลียวพ่ายแพ้โลกและจักรวาลกลับมาสงบสุขอีกครั้งอุลตร้าแมนจิกจะปกป้องโลกที่สวยงามแห่งนี้เสมอ ว้าว Thank you สำหรับของรางวัล เฮียกูเล่นจบ <laughs> โหมดยากโหมดยากไม่เกี่ยวนะ โหมดยากมันเล่นให้ยากเฉย ไม่มีเนื้อเรื่องเคี้ยอะไรเรื่อยด้วยนะครับนะ ผมเล่นจบแล้วโอ้แม่เจ้าโอ้แม่เจ้า โอ้แม่เจ้า ได้2ดาวก็ช่างแม่งกูไม่สนใจ โอ้ my god เล่นจบแล้วนะครับนะออฟ จิก กิงกะไม่มี อีเวนต์จบแล้ว อีเวนต์จบแล้วนะครับนะเสียดายว่ะ รอยัล นี่นะครับนะอุลตร้าแมน ไม่ใช่ดีเบเลียลอาโดเชียสนะครับนะ ต้องเปิดให้ได้สักวัน ต้องเปิดให้ได้สักวันเฮ้ยมันเปิดได้ไหม ซื้อตั๋วเฮ้ย เอาไหมเอาไหมเอาดิรอเฮียอะไร ไม่ได้อ่ะ โอ้โห มันเข้าเติมเงินแล้วเมื่อกี้ <laughs> มันเข้าเติมเงินแล้ว เฮ้ย มีอันนี้ มีนี่ เปิดหน่อย ไม่ได้เหี้ยอะไรเลยอ่ะ โอเคครับ ประมาณนี้แหละ จบละ ใครที่เข้ามารับชม ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ